สวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบการปลูกผักหวานป่าทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะปลูกไว้กินเอง หรือปลูกไว้สร้างรายได้ สำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเกร็ดความรู้ความจำเป็นต้องรู้เพื่อการปลูกที่จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าการปลูกผักหวานป่าต้องใช้ความรู้ ความเข้าใจ และการเอาใจใส่ดูแลมากกว่าพืชชนิดอื่น แต่หากทำได้อย่างถูกต้อง ก็จะสามารถปลูกผักหวานป่าให้ออกยอดและเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างยั่งยืน ก่อนจะไปชมคลิปขอทุกคนกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ ถ้าหากตกลงที่จะปลูกผักหวานป่า มีข้อให้พิจารณาหลักๆ ดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง เรื่องสภาพดิน ผักหวานป่าชอบดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ ระบายน้ำได้ดี ไม่ชอบน้ำท่วมขัง เพราะฉะนั้นควรปรับปรุงดินก่อนปลูกดีที่สุด ข้อสอง เรื่องแสงแดด ผักหวานป่าชอบแสงแดดรำไร ไม่ชอบแดดจัด ควรมีไม้พี่เลี้ยงให้ร่มเงา การให้น้ำควรให้น้ำสม่ำเสมอในช่วงแรกหรือในช่วงที่ต้นเขายังเล็ก แล้วก็ให้น้ำเพียงพอในช่วงฤดูแล้ง การใส่ปุ๋ยควรใส่เป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์สม่ำเสมอเพื่อให้ความอุดมสมบูรณ์เพียงพอในดิน การป้องกันศัตรูพืช ควรป้องกันและกำจัดศัตรูพืชต่างๆ เช่น เพลี้ยและแมลง ควรเลือกพื้นที่ปลูกที่มีการระบายน้ำได้ดี และมีต้นไม้พี่เลี้ยงอยู่แล้ว การดูแลหลังการปลูก ควรรดน้ำสม่ำเสมอ และใส่ปุ๋ยอย่างต่อเนื่องทุกช่วงระยะของการเติบโต การเก็บเกี่ยวเมื่อต้นผักหวานโตเต็มที่อาจใช้เวลาประมาณ สองถึงห้า ปี แล้วแต่การดูแลของแต่ละคน ควรเก็บเกี่ยวอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ต้นเสียหาย ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้พวกเราเพื่อให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ คราวหน้าเราจะนำเสนอเรื่องอะไรให้คอยติดตามไว้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ